สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT สี่ ประตูคันนี้กันนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันนี้แต่งมาส่งมอบลูกค้าที่พัทยานะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงใต้คอนโดลูกค้านะครับผม คันนี้จะเป็นแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับผมเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับผมตัวหนังสือ F O R D นะครับผม สีดำขอบแดงนะครับผม ถัดมาด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปนะครับผม สกู๊ปจะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ สีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นครอบไฟหน้านะครับผม สีดำด้านนะครับ นี่ตัวหนังสือโลโก้สีแดงนะครับผม โคมไฟ โคมไฟหน้า XLT นะครับผมจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม เป็นสีโครเมียมนะครับผมด้านในนะครับ ถัดมานะครับผมด้านข้างนะครับผมก็จะใส่ซุ้มล้อสามนิ้วให้กับลูกค้านะครับผมเพราะว่าลูกค้าใส่แม็กเดิมนะครับผมก็ใส่แค่สามนิ้วก็พอครับ ถ้าใส่หกนิ้วมันจะดูไม่ balance ครับผม แล้วก็ใส่ชุดครอบแก้มข้างให้นะครับผมปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนตรงอื่นจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยครับที่มาจากโรงงานนี่นะครับผมมือเปิดครอบกระจก อันนี้ก็ใส่ครอบเบ้ามือให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมกันรอยขีดข่วนนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับผมก็ถอดคืนให้กับลูกค้านะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เบาะเดิมมาจากโรงงานนะครับผมจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผม ด้านหน้านะครับผมก็จะแถมกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่นะครับผม จอก็จะเป็นหน้าจอซิงค์นะครับผม เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผม เบาะหนังสวยงามเลยครับ สติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น roll bar นะครับผมของ Autotech นะครับผม แบบขายาวนะครับ แล้วก็จะมี ครอบไฟท้ายนะครับผมแถมให้ด้วย แล้วก็ครอบเบ้าท้ายนะครับผมบวกปลายดาบนะครับ นะครับผม XLT ปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมกันชนด้านหลังนะครับผมจะเป็นสี กาไฟนะครับผมถ้าปี สองพันยี่สิบ จะเป็นสีโครเมียมนะครับผม ก็จะมีเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมสี่จุด ด้านนี้ก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับผม กระบะ liner ตัวนี้นะครับผมจะเป็นของแท้นะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ อ่าแล้วก็จะมีแถมกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออก Ford นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Raptor หรือว่า Everest นะครับผม โทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์มาสอบถามได้นะครับตามเบอร์ ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ